อ๋อวิทย์ละสายไฟบาทนะครับคอยเด้อ ผู้ขากับครับผู้ปิดดอกว่ามิตรเบา อ่าผู้เบิ้งกับเบิ้งครับอ่าผู้เคลื่อนกับเคลื่อนครับ คนขับรถ ก็ถือว่ามืออาชีพนะครับมือนี้ กับพญาเทียนใหญ่ของอำเภอเดชอุดมนะครับยิ่งใหญ่ สมศักดิ์ศรีนะครับ อันน้องนั่งรับยืนตากแดดก็อดเอาเด้อลูกเด้ออดเอา ตั้งแต่เทียนละลายเปลี่ยนเพื่อก็ยังอดเอาลูก
อันนี้แล้ว อันนี้แล้ว ไปแล้ว
อันมองป้ายห้าเมตรนะครับมองป้ายห้าเมตรนะครับยกขึ้นอีกแน่ เออโอ้ยดอกมีแต่เออเออจักมองไหนล่ะมาบอกกัน
เออเออ
ป้ายห้าเมตรนะครับยกขึ้นอีกครับ งอนพญานาคข่อยหักได้หันเออนั่นแล้วข้ามคืนบาน <laughs> ได้บ่เข่งแล้วบ่ อันต้นน้อยๆติดตีนหอยลงมาน่ะนะสายสายเคเบิลนะเออบ่แม่นอีกอันนึงนั่นครับอีกอันนึงนั่นครับ
ผิดผิดผิดอันนั้นเส้นเดียวนั่นเส้นเดียวนั่น เส้นเดียวนั่น
ตัวตัวเลขห้าจุดศูนย์ศูนย์เมตรน่ะนะ บ่ตัวลุ่มนั่น
เส้นเดียวนั่น ตัวเส้นเดียวนั่น
คำไม่มึงคำไม่มึงตัวเส้นหนึ่งนั่นตัวเส้นเดียวนั่นเอาให้เบิดสุเส้นนะครับมันยังอยู่เส้นหนึ่ง
ว่านั่นแน่
ครับผมสุกขึ้นบัน อ้าวพานบานเคลื่อนน้อยหนึ่งครับบานสมมุติไม่เบิ้ง ครับผมอ้าวได้บ่เบาๆนะครับเด้อ ได้ไหมเอาตัวนี้คำขึ้นอีกครับคำขึ้นอีกน้อยหนึ่งครับเดี๋ยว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 
แม่
เออเอาคำขึ้นอีกครับคำขึ้นอีกบ่ผิดเออคือบานเออสุดยอดนะครับเอา ถอยครับเดินมาครับเดินมา ครับผม อ่าเดินหน้าตรงมาก่อนครับตรงมาก่อนนะครับ
เออซื่อๆ
อ่าเบิ้งนะครับเด้อสิ่งสำคัญครับเกล็ดเล็กๆน้อยๆสายตาหลายๆลูกดูช่วยกัน
มันจิตเลี้ยวจังไดผู้นี้บ่รู้คือกัน
ครับอ้าวคอยเคลื่อนมาครับ อ่าวิดหัวมาละบานนี่ อ้าวอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง อ่านิดนึงครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆผ่านครับผ่าน เรื่อยๆครับ เอาห่างครับห่างครับ ครับอ่าเรื่อยๆครับเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ
โอ้ยลูกคอย อีหยังล่ะ
เรื่อยๆเลยครับเรื่อยๆห่างครับห่าง
ก็บ่ให้จอด
ห่างครับห่างครับ เอาเบาเพื่อบาน มองพัดเพิ่นติดบ่บานเอาไม่ค้ำมองพัดขึ้นอีกเบิ้งครับ ประมาณห้าเซนนี่แหละครับเอามองพัดนะครับ
วิดวิดวิด
เดี๋ยวเบาเอาเบาเออผ่านครับผ่านใจเย็นๆครับใจเย็น เอาซุกขึ้นสายไฟหรือซุกขึ้นอีกเบิ้งไม่ไปสายไฟซุกขึ้นอีกเบิ้ง ครับตรงพัดนะครับจะหักได้ป่ะนี่อีกนิดนึงเออครับผม เอาเดินหน้าอีกนิดนึงครับเดินหน้าอีกนิดนึง ครับ <laughs> จะเป็นรถโยกหรือเป็นคนพิงมาที อันนิดเดียวครับนิดเดียว เบาเบาครับเบาเอาเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับห่างแล้วครับห่างแล้ว เอาห่างแล้วครับห่างแล้ว ครับเอาวิทย์ครับวิทย์พอดีครับ ซุกซุกกันอีกวงสายไฟดึงกันอีกวงซุกกันอีกวง โอเคได้ไหมครับก่อเหล็กบอก่อเหล็กบอเมืองเด้อเอาผ่านครับผ่าน ผ่านได้ครับผ่านได้อีกนิดนึงครับอีกหนึ่งศอกอีกหนึ่งศอก อีกหนึ่งศอกครับ โอเค ผ่านครับผมว่าใจที่หนึ่งครับบาทเทียนมาพอดีเท่า นะครับสายไฟสมียังไปได้ นะครับอาขอทางนะครับเรื่องทางนาครับอ่าต่อไปเดี๋ยวจะได้คนโยกได้ป่ะนี่ อ่าสิระคนโยกมาจัก
ใจห่อนบาดนี้
อ่ะเรียบร้อยครับเอาท่านี้ไปต่อไม่ได้ เอานางรำครับนางรำเตรียมความพร้อมครับ อ่านางรำเตรียมความพร้อมเลยครับ อ่าพี่น้องเข้าครับมาเมืองนางรำเด้อบานอ่า ด้านหน้านะครับด้านหน้า ตอนนี้ด้านหน้านะครับทั้งท่านประธานครับท่านประธานทีมนั่งล่ำเลยได้บ่
เราบ้าน ตั้งนานการ เพียงสอนใน ที่ ยังได้ทางไปน้องนำจง ความรักเราของเขาคงทำคงทางคุณค่า ความรักแย่งต่อสู่ศักดิ์ศรี มีแต่ตอน องค์คุณชาเดชาเน อา ทางใหญ่บวงเท เปรียบเป็นดอกของพลัง ตั้งตนเป็นเจ้าแห่งฟ้า องค์โพธิโชชัดวานเชี่ยวชาญในบ่วงนาวา เปรียบเป็นดังของพลัง จากแห่งอา นี้เกิดความสมบูรณ์ ด้วยพลังแห่งนาทีและฟ้าฟ้าบรรจบมาสร้างเสริมเพิ่มพูน เกิดแผ่นดินเดชอุดม แสงแห่งพระธรรม ดังอุปมาอุปไมยในนามจากความขัดแย้งผู้ทรง แสงสีส่องทั่วท้อง เป็นสีสง่า แสง เมืองคุ้มครอง เมือง เมือง สุขแสนสำราญ
ว่าแล้วได้เปลืองไปย่อก่อน ว่าได้เปลืองไปย่อก่อนพักกันเฮสลอนสลอนก่อนเพียงผู้เพียงใหญ่ ยังใหญ่ นอใหญ่ ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อข้าสิลีลาไว้ลังเป็นลายตั้งประทีปเทียนใจ เทียนใจถวายน้อมความสูงความสูงความสูงสันเดชให้โอเคยองค์พระโค แก้วแก้วภาษาลายยันแก้วภาษาลายันสีมัง การ สีถ้วยทางบันทาง ใส
ส่วนหลังสลับเป็นเรื่องราวเล่าอายสู่ความเลื่อมใสของนาสุชาดา น้อมถวายข้ามาทุกอาญาทุกครั้ง นี่แหละคือที่มาของต้นเทียนเมืองเดชอุดม สวัสดีตังผู้ที่ สุขยิ่งสนนักอยู่ปังหัวหัวสิมองราศีสีมาคือ เมืองฮอนแดงคือแสงสองบอกมีขอตั้งตอน ในนี้โจทนีน้องยิบมาชมเด็กอุดมที่เฮาสิมาลงแล้ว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 
ครับสุดยอดนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับนางรำของเราด้วยนะครับ และได้รับคำชมนะครับ ขอทุกท่านนะครับตั้งจิตตั้งใจประนมมือขึ้นนะครับ เป็นกำลังจิตกำลังใจนะครับร่วมกันครับ ครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะมีการบอกกล่าวนะครับนั่นคือ อนุสาวรีย์นะครับของพระศรีสุระนะครับเจ้าเมืองคนแรกของเดชอุดมนะครับเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ประจำต้นเทียนนะครับเนาะเตรียมความพร้อมเลยนะครับเจ้าหน้าที่ประจำต้นเทียน นะครับเนาะพร้อมที่จะเคลื่อนเทียนขอประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องเฮ้านะครับขอประชาสัมพันธ์ พี่น้องชาวอำเภอเดชของเราไปร่วมส่งเทียนน้ำกันเด้อนะครับไปส่งเทียนน้ำกันนะครับอีกจุดหนึ่งอยู่ที่นะครับอนุสาวรีย์นะครับพระศรีสุระนะครับอยู่หน้าโรงเรียนดำรงศิลป์นะครับแล้วก็ไปส่งเทียนเดินกระบวนไปส่งเทียนน้ำกันไปจนถึงบ้านท่านสสตวงทิพย์นะครับต้องไปกลับเด้อนะครับไปส่งให้ไกลที่สุดนะครับจงไปเดินทางกลับนะครับก็แล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดขบวนเทียนของเราจะมีการแห่ทั้งสองวันนะครับวันที่สิบ